ตั้งใจตามฉันแล้วกันนะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอทูลอาราธนา องค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย คุณครูบาอาจารย์สืบๆกันมา มีหลวงปู่ปานวัดบางนมโค มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานเป็นที่สุด พรหมและก็เทวดานางฟ้าทั้งหลาย ทั่วสากลพิภพ อันมีท่านปู่สัมปดีพรหม ท่านปู่พระอินทร์ ท่านย่าพังคลานี ท่านลุงพญายม ท่านลุงนบัญชีท่านท้าวจาตุมหาราชทั้งสี่ท่านอิทกะแล้วก็บริวารทั้งหลาย และก็ท่านผู้มีอุปการะสงเคราะห์ณสถานที่นี้ทั้งหมด ข้าพเจ้าแล้วก็ทุกๆคน นำเครื่อง กยาบวช อันมีใบสี มาบูชาความดี ที่ทุกๆพระองค์ท่านมีเมตตาสงเคราะห์แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอได้โปรดเมตตารับเครื่องกายบวช ของข้าพเจ้าทั้งหลายในครั้งนี้ด้วยเถิด สิ่งใดก็ตามที่ข้าพเจ้าแล้วก็ทุกๆคน ที่ได้อาศัยพระบารมีของพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระอริยสงฆ์และก็ท่านทั้งหลาย ที่ทรงมีพระเมตตา ยิ่งกว่า สิ่งใดๆ ที่จะกล่าวอุปมาอุปไมย หรือจะพรรณนาในสิ่งที่พระองค์ทรงได้ หยิบยื่นให้ ก็เกินกำลังแห่งใจ ที่จะกล่าวได้หมดสิ้น ก็เข้าใจว่าเธอทุกคนก็คงซาบซึ้ง และก็รู้ถึง สิ่งที่พระพุทธองค์ และทุกๆพระองค์ท่านเมตตา เราน่ะ เกิดมาเป็นมนุษย์ถ้าปล่อยให้ชีวิตเนี่ย เป็นไปไม่อย่างสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ไม่มีที่พึ่ง คือทางเดิน หรือไม่มีครูบาอาจารย์ชี้ให้เราได้เดินออก จากความวนเวียนอยู่กับความทุกข์ ชั้นไหนเลย วันนี้เราจะยิ้มได้ วันนี้เราจะตั้งอยู่ได้ถึงแม้รอบตัวเรามันก็มันไม่มีอะไรเปลี่ยนไปกว่าเดิม ดูเหมือนว่ามันจะหนักไปกว่าเดิมสังขารก็หนักกว่าเดิม ภาระก็มากกว่าเดิม ความวุ่นวายก็เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม แต่ใจเรากลับไม่หนักตามไม่ได้วุ่นวายตาม กลับเบากว่าเดิม เมื่อก่อน ภาระน้อยกว่านี้สังขารดีกว่านี้วุ่นวายไม่มากเท่านี้ เธอแม้แต่เรา ก็มีแต่ความกระสับกระส่ายวุ่นวายวิตก เต็มไปด้วยความคิด เต็มไปด้วยการตึกไตร่ตรอง ที่หาเหตุหาผลนานาประการ แต่ก็ไม่สามารถจะทำให้จิตใจของตนนั้นเบิกบาน แต่มาวันนี้ หรือก่อนหน้านี้ ทุกคนก็ได้อาศัยพระบารมีของพระพุทธเจ้าเป็นที่สุด ครูบาอาจารย์สืบๆกันมา และก็ความเมตตาจากพรหมเทวดา ที่ท่าน พยายามประคับประคอง ปกป้องไม่ว่าเราจะเอ่ยปาก ขอความเมตตาท่านในเรื่องใด ไม่มีเลยแม้สักนิดเดียวที่ท่านจะปฏิเสธ ถ้าท่านสามารถก้าวล่วงทำได้ ท่านทำเต็ม เต็มอัตรา เรากับว่าเราเนี่ยเป็นที่รักยิ่งของท่านอย่างแท้ แต่ความเข้าใจของเรา ก็เข้าใจว่า หากเป็นเราบ้าง เราก็รักและปรารถนาให้ทุกคนน่ะที่ตั้งใจทำดี ได้ดีตามที่ตนเองปรารถนา ตั้งใจพ้นทุกข์ก็ได้พ้นทุกข์ตามที่เขาได้ปรารถนา ตั้งใจมีความสุขก็อยากให้เขามีความสุขตามความปรารถนา หากเราเป็นท่านเราก็คิดแบบนี้ หากเราสามารถก้าวล่วงเข้าไปได้เราคงทำ ถึงแม้เขาจะไม่รู้ว่าเราเป็นใคร เราอยู่ที่ไหน ก็ไม่สำคัญเลย เพราะเราไม่ได้ปรารถนาสิ่งตอบแทนจากมนุษย์ หรือผู้ใดผู้หนึ่ง ที่จะรู้คุณหรือไม่รู้คุณก็ตามเถิดแต่เรารู้ว่าเขาเป็นผู้ที่ตั้งใจดี เป็นคนที่ตั้งความประพฤติตนไปในทางที่ดี เราก็ชื่นใจ หวังว่าสิ่งเหล่าใดที่เราก้าวล่วงเข้าไปทำได้เราจะให้เราจะช่วยเต็มที่ ถ้าเราเป็นท่านเราก็คิดแบบนี้เหมือนกับท่าน แล้วเขาเข้าใจว่าท่านก็คิดอย่างนี้เป็นปกติ คิดได้ดีกว่าที่เราคิดด้วยซ้ำไป แต่ก็ไม่ขอพูดให้มันเยินเยอะ เป็นอันว่าเราเข้าใจ ถึงความรู้สึก และก็เข้าใจว่าสิ่งที่เราได้รับมันมากเกินเกินกว่า ที่เราจะเอาสิ่งใดๆ มากระทำเป็นการนอบน้อมบูชา ระลึกนึกถึงพระคุณที่ท่านทั้งหลายเมตตา หากก็มีแต่เพียงคำคำหนึ่ง ที่มันเกิดขึ้นภายในจิต ก็คือ พยายามทำให้ตนน่ะพ้นทุกข์ เพราะถ้าเราพ้นทุกข์ท่านคงจะดีใจที่สุด มากกว่าเรื่องอื่น ถ้าเราจิตของเราไม่เศร้าหมองท่านคงจะชุ่มชื่นใจ มากที่สุด อุปมาดั่งผู้เป็นบิดามารดา ดูแลบุตรของตนด้วยความรักยิ่งยิ่งกว่าชีวิตของตนซะอีก ยอมตายแทนได้ ยอมทุกข์ทรมานแทนได้ยอมลำบากแทนได้ยอมทุกสิ่งทุกอย่างได้ทั้งหมด ก็หวังให้ลูกของตนนั้น มีความสุข เพียงเห็นลูกของตนยิ้ม ลูกของตนดำเนินไปในทางที่ในทางที่ดีไม่เดินไปในทางที่เป็นทุกข์เท่านี้บุคคลที่เป็นบิดามารดาก็อิ่มอกอิ่มใจ แค่นั้น คือกำไรชีวิต ที่ได้ทุ่มเทความเพียรความพยายามอดทนอดกลั้น กับนานาประการ แต่ว่าท่านทั้งหลาย ท่านบางท่านก็เป็นบิดามารดาก็มี เป็นผู้ที่รักของเราในการก่อนก็มี ท่านที่ไม่รู้จักเราเลยไม่ได้เคยเป็นหมู่ญาติกับเราก็มี ท่านที่เป็นผู้ที่ตั้งอยู่ความเมตตาปราณีและก็ทำหน้าที่ของท่านก็มี แต่ในความที่ท่านหยิบยื่นหรือพยายามที่จะให้กับเราไม่แตกต่างกับบิดาหรือมารดาผู้หยิบยื่นความรักให้กับบุตรฉันนั้น เราจำได้ในคำสอน ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเคยเล่าให้ฟังว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่า ทรงรัก พระเทวทัตเหมือนกับทรงรักพระราหุลที่เป็นบุตรของพระองค์ นั้นในความรักที่พระองค์ทรงมีไม่ว่าบุคคลนั้นจะดีจะชั่ว จะกระทำต่อพระองค์อย่างไร ก็เหมือนกับผู้ที่เป็นบิดามารดาลูกของตนจะย่ำยี บิดามารดาเพียงใด ก็ไม่ได้ทำให้สายใจของบิดามารดาที่จะมองลูกเป็นศัตรู เหยียดหยามลูกคิดจะประทุษร้ายลูก ไม่มี มีแต่ให้อภัยเสมอมีแต่เมื่อใดที่เขากลับใจเป็นคนดี ผู้ที่เป็นบิดามารดาก็จะส่งเสริมความดีให้เขาถึงที่สุดเท่าที่กำลังใจกำลังปัญญากำลังความสามารถจะหยิบยื่นให้ได้ งั้นความพระเมตตาของพระพุทธองค์ทรงเป็นประธานและทุกๆท่าน ที่หยิบยื่นให้กับเรา เราจึงกล่าวว่าไม่มีอะไรหรอก ที่เราจะพรรณนาได้หมดสิ้น เพียงแต่ได้กระทำได้หัวจิตหัวใจ เต็มที่ เพราะความชั่ว ไม่อยากคบค้าสมาคมตามที่ท่าน หวังใจว่า ไม่อยากให้ทุกคนตกนรก ในแดนมนุษย์ มันเป็นแดนที่หลงง่าย เพราะมันมีสิ่งที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ยามเดือดร้อนยามทุกข์ มันมีให้เห็น แต่ในเวลาเดียวกันมันก็มีการผ่อนปลน ความทุกข์ การหยิบยื่นหลอกล่อให้เราหลงไหล เหมือนเชิญชวน ว่าเอาเธอไปย่ำยีเหยียบย่ำแล้ว แล้วก็เอาตัวของเธอมาชุบใหม่ มาเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่มาหยิบยื่นอาหารการกินได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ใหม่ หยิบยื่นเครื่อง สิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์แก่เธอที่เธอชอบให้เธอหลงไหลใหม่ พอเธอหลงไหลใฝ่ฝันในความเพลิดเพลินก็เอาเธอไปย่ำยีต่อ ไปทุกข์ต่อ ทำสลับกันไปสลับกันมาอยู่อย่างนี้ให้เธอไม่ไปไหน หลอกให้เธอว่าทุกข์นี่ มันทุกข์ไม่จริงนะ เดี๋ยวมันก็มีความสุข มันก็ทำให้เธอได้เห็นความสุขอันจอมปลอมที่เขาพยายามหลอกล่อ ยั่วยวน หยิบยื่นให้เธอได้ ติดในบ่วง ของการเวียนว่ายตายเกิด ยาวนาน ผู้รู้ทั้งหลาย เห็นแล้วว่าเป็นมารยา เป็นภาพลวงตา เป็นสิ่งที่ถูกกระทำขึ้นมาเพื่อทดลองกำลังใจของเธอผู้เขลา ก็ย่อมติดบ่วง ผู้ฉลาดแล้วหรือผู้รู้ทั้งหลายว่านั่นมันเป็นบ่วง นั่นคือกับดัก นั่นคือสิ่งที่หลอกล่อให้เราสูญเสียเวลา ให้เราต้องอยู่กับมันนานๆ เพื่อให้เราเจ็บแล้วเจ็บอีกเจ็บแล้วเจ็บอีกทุกข์แล้วทุกข์อีกซ้ำซากและให้เราลืมความทุกข์นั้นเสียได้เอาความสุขมาปรนเปรอ มาหยิบยื่นให้กับเราใหม่ เราส่วนใหญ่ก็เป็นคนใจง่ายลืมง่าย พอมันลืมง่ายใจง่าย เราก็เลยลืมความทุกข์ ไขว่คว้าเอาความสุขที่เขาหยิบยื่นหลอกล่อให้เราใหม่ นั่นคือหนทางของแดนมนุษย์มันเป็นแบบนี้ ไม่มีใครหรอกที่ก็เป็นผู้กระทำ แต่ตามกฎเกณฑ์ของมนุษย์มันมีโลกธรรมแบบนี้สลับกันไปสลับกันมาเราเองนั่นแหละเป็นผู้เล่นไม่เป็นก็เรียกว่าตกอยู่ในโลกของมารยา โลกของการแสดง โลกของการปรุงแต่ง โลกของการยั่วยวนหลงไหลให้ทะเยอทะยาน ใฝ่หา ในสิ่งที่เขาหลอกล่อว่านั่นดี นั่นงาม นั่นสวย นี่สุข นี่ทำให้เธอเป็นสุขยาวนาน นี่เธออายุยืนยาวนาน จะดีอย่างนั้น จะดีอย่างนี้ เธอมีทรัพย์มาก เธอจะเป็นคนอย่างนั้น เธอจะเป็นคนอย่างนี้ เธอทำแบบนี้ เธอจะอยู่ในนับหน้าถือตาของคนนู้นคนนี้ เธอจะมีลาภสักการะสูง เธอจะมียศถาบรรดาศักดิ์ เธอจะเป็นที่คนอื่นชื่นชมยินดี นานาสิ่งเหล่านี้ที่ถูกหลอกล่อให้เธอได้หลงติด มันเป็น อุบายธรรมวิธี ที่ชะงักนัก ทำให้คนเขาติดบ่วงกันเยอะแยะ แม้แต่เราก็ติดกันมายาวนาน หากไม่มีองค์เสด็จพระพิชิตมารที่ทรงชนะ มารคือผู้ฆ่าความดี ที่พยายามหลอกล่อ จิตใจดวงนี้ให้หลงติดอยู่ ทรงมองเห็น กับดักหรือกลไกหรือความเป็นไปของของมารผู้ฆ่าความดีแห่งเรา กับดักนั้นก็คือตัณหา ความทะเยอทะยาน หลงไหลในความสุขอันเป็นของไม่เที่ยง อันเป็นของไม่จริง อันเป็นของไม่มี และก็ไขว่คว้ามันด้วยความยินดีมายาวแล้ว พระพุทธเจ้าเป็นผู้เดินพ้นก่อน เหมือนกับทรงตรัสว่าทรงเป็นลูกไก่ ที่เจาะเปลือกไข่ออกมาก่อน และได้กระทำสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นแล้ว แล้วทรงไม่ได้ทอดทุละที่จะหนีไปแต่เพียงพระองค์เดียว ยังหันมากลับมองดูผู้ที่เกิดเหมือนกับพระองค์ ไม่ว่าบุคคลนั้นจะเป็นญาติหรือไม่ใช่ญาติ จะเป็นคนที่ถูกประณามว่าทำความชั่ว หรือถูกสรรเสริญว่าเป็นคนดี ทรงไม่มองสิ่งเหล่านี้สำคัญ แต่มองว่าทุกคนกำลัง เกิดมาแล้วหมกมุ่นอยู่ใน ดินแดนที่เต็มไปด้วยความ หลอกล่อให้หลง พระองค์จึงพยายามที่จะชี้ให้ทุกคนได้เห็นสิ่งหนึ่งเขาเรียกว่ารู้จักคำว่าทุกข์ แต่การรู้จักทุกข์เป็นของยากสำหรับคนที่มีความหยาบคือไม่สงบ วิธีที่ทำให้เรารู้จักทุกข์ง่ายก็คือต้องทำใจให้มันสงบคือปราศจาก สิ่งที่มันขวางความสงบของเราก่อนที่ท่านทรงตรัสเป็นภาษา ทางนักปฏิบัติเขาเรียกว่านิวรณ์ ห้าประการ ถ้าพูดง่ายๆก็อะไรก็ได้ที่มันดึงใจเราไปในทางที่ร้อน ไปทางที่กระสับกระส่ายไปทางที่เราไม่สงบนิ่งไอ้นั่นแหละเป็นนิวรณ์ ถ้าตามตำราเธอคงได้เรียนศึกษามาพอสมควรน่าจะเข้าใจว่านิวรณ์มีอะไรบ้าง ไม่พูดต่อนนี้ไม่ใช่เรื่องการปฏิบัติกรรมฐาน แต่พูดถึงว่าเราได้อะไรจากพระพุทธเจ้า จากพระธรรมคำสั่งสอนจากพระอริยสงฆ์จากผู้เป็นบิดามารดาจากครูบาอาจารย์จากพรหมเทวดานี่แหละเราได้สิ่งนี้ที่มีค่าสูงสุด เป็นของที่มีค่าล้ำเลิศประเสริฐยิ่งกว่าใดๆนั้นยามที่เธอระลึกนึกถึงคราวใดเธอจงจำคำพูดของฉันไว้ว่า เราเป็นผู้ดำเนินอยู่ เหมือนคนตาบอด หูหนวก แต่วันหนึ่ง มีผู้พยายามที่จะชักจูงเดินพาเราเดินแล้วก็รักษาดวงตาของเราให้ผ่องใส พยายามรักษาให้หูของเราดีขึ้น ในเวลาเดียวกันท่านก็พยายามพยุงให้เราเดิน ได้ไปในทางที่ไม่เจ็บตัว ในระหว่างเวลานั้นผ่านตาเราจะดีขึ้น จนแจ่มแจ้งเห็นทุกสิ่งทุกอย่างหูเราได้ยินชัดเจนแจ่มใสก็ล่วงระยะเวลายาวนานนี่ก็นานแล้วนะ หลายอสงไขยกลับผ่านมา นั้นความตั้งใจปรารถนาที่เราจะคิดว่าท่านทำให้เรามากแล้วทำไมเราไม่ตั้งใจทำด้วยตัวเราเองบ้าง ทำไมไม่คิดจะเดิน ไม่คิดจะพยายามพยุงตัวเอง ไม่คิดจะปฏิบัติตามคำสั่งสอนอย่างตรงไปตรงมา ทำไมเราไม่ตั้งจิตใจให้แน่วแน่เหมือนเขาที่ตั้งใจทำบายศรี ขึ้นมาบูชาเขาทำได้เราก็ต้องทำได้ฉันใด ในสิ่งที่เราตั้งใจเจตนาปฏิบัติเพื่อพระนิพพานในชาติปัจจุบันคนอื่นทำได้เราก็ต้องทำได้ เขาไปนิพพานกันมากต่อมากทำไมเขาทำกันได้ เขาไม่ได้วิเศษอะไรเกินกว่าเรา เขาก็เรียนรู้เหมือนเรามีพระพุทธเจ้าเหมือนเรามีคำสั่งสอนเหมือนเรา มีสิ่งที่เป็นทุกข์เหมือนเรา เขาเรียกว่าโรงเรียน เพื่อศึกษาเป็นโรงเรียนเดียวกัน ครูก็ครูคนเดียวกัน อยู่ที่ความภาคเพียรและตั้งเจตนาของนักเรียนคือเราว่าเราจะเรียนมันจบไหม ในระยะเวลาของความเป็นมนุษย์ไม่ช้าเลย แต่การเรียน มันเป็นของที่ไม่ยากเกินไปสำหรับคนที่ตั้งใจเรียนตั้งใจศึกษา ตั้งใจไม่ปล่อยเวลา ให้มันสูญเสียไปกับเรื่องเหลวไหล นั้นนักเรียนดีครูบาอาจารย์ก็ชื่นชม ให้ คำชื่นชม ให้คำยกย่องบูชาไม่ใช่ว่าครูบาอาจารย์จะไม่กล่าว นั้นฉันขอกล่าวตามที่ ใจเรารู้สึก ก็ทรงสรรเสริญ ในการตั้งใจของเธอทั้งหลาย ที่มีความกตัญญูกตเวทิตา ต่อสิ่งที่เธอได้ระลึกนึกถึงว่าเป็นของประเสริฐ ขอให้เธอจงรักษา สิ่งที่ความ มีจิตระลึกนึกถึง เหตุแห่งความดีของท่านทั้งหลาย เอาไว้ประดุจเกลือ ที่มันรักษาความเค็มได้ฉันนั้น อย่าให้แปรปรวนเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่น เกลือมันเค็มฉันใด ความที่เธอเป็นผู้ที่มีจิตระลึกนึกถึง ท่านผู้มีความดีต่อเธอ ก็ขอให้ทรงตัวเอาไว้ฉันนั้น เพราะจะเป็นเครื่องพยุง ให้ใจของเธอได้ดำเนินไปบนเส้นทางที่งดงาม แล้วก็มีกำลังใจที่จะเดินต่อสู้ต่ออุปสรรคนานาประการ ที่มันหลอกล่อเธอจำไว้นะว่ามันเป็นเพียงเครื่อง หลอก ยามที่มีความสุขก็อย่าคิดว่านั่นคือสิ่งที่ เราได้มามันเหมือนเครื่องหลอกล่อ ยามที่เราเป็นทุกข์ก็คงว่านี่คือสิ่งที่ทำให้เราจดจำ สำนึก เตือนตน ว่าความทุกข์เป็นสิ่งที่ดีแล้วทำให้เราไม่ประมาท ทำให้เรามองเห็นความจริงชัดขึ้น ยามที่เราติดอยู่บ่วงแห่งความสุขเหมือนคนที่ตาบอดหูหนวก เราคงคิดว่าสิ่งที่ได้มามันเป็นเพียง เครื่อง ทดสอบใจเราว่าติดไหม หลงไหลไหม ได้มาแล้วเราจะทำอะไร เราก็คิดว่าทรัพย์ทั้งหลายที่เราได้มาถ้ามันยังประโยชน์ เราก็จะทำมันไปอย่างคนไม่เห็นว่ามันมีความหมาย นั่นแหละ เธอก็จะเป็นผู้ใกล้เข้าแล้วใกล้ความพ้นทุกข์เพราะว่าเราไม่ติดบ่วง เราไม่หลงไปกับมัน ความทุกข์จะเกิดขึ้นกับเราได้อย่างไร แต่เมื่อเธอไปติดมันหลงมันยึดถือมันว่าเป็นความสุขเธอทุกข์แล้ว เมื่อเธอคิดว่าเป็นความสุขเธอน่ะทุกข์แล้ว แต่ถ้าเธอคิดว่าเรากำลังทุกข์เธอกำลังหาใกล้ความสุขแล้ว เพราะความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นในตัวเธอทำให้เธอได้เห็นคุณของความดี ที่พระพุทธเจ้ามีต่อเราท่านทั้งหลายสงเคราะห์เรา เรากำลังพบทางพ้นทุกข์แล้ว เรากำลังเดินออกจากมันใกล้เข้าไปทุกทีแล้ว จำไว้นะ ความสุขคือยาพิษ ความทุกข์ คือยาบำรุง มันบำรุงใจเราให้ไม่ประมาท ความสุขเป็นยาพิษเมื่อดื่มกินมันเข้าไป มันจะทุรนทุรายในภายหลัง เบื้องต้น มันอาจจะหอมหวาน เพราะยาพิษย่อมไม่จะให้ย่อมมันจะไม่แสดงถึงความน่ารังเกียจในเบื้องต้นที่เธอบริโภคไปแตะลิ้น เขาต้องให้ผลแห่งความหวานหอม ชุ่มชื่นใจ เมื่อผ่านลงไปแล้วจากปลายลิ้นของเธอมาตกลงไปถึงคอ พิษก็จะเริ่มแสดงอาการ แสบปวดแสบร้อนทรมานกระสับกระส่ายดิ้นรน จนเธอนั้นทุกขเวทนาจนต้องหายามาดับ เมื่อความทุกข์มันเกิดขึ้นในจิตกลับเป็นเครื่องบำรุงใจเธอ ให้ขนขวายหาทางออก เธอจึงคิดว่าทางออกที่ไหนจะดีเท่า คำสั่งสอนขององค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเล่าที่ทำให้เราดำเนินเข้าหาความสงบเพื่อเห็นมัน ชัดขึ้น ชัดยิ่งขึ้นชัดจนไม่มีอะไรปิดบังเราแล้วว่า โลกนี้ทั้งโลก มุมใดมุมหนึ่งของโลก ไม่มีอะไรเป็นของสุขแม้สักนิดเดียว หมดสิ้นแล้วซึ่งตัณหาคือความอยากได้ จบแล้วซึ่งความปรารถนาในการเวียนว่ายตายเกิดนั่นแหละ เป็นสิ่งที่เรา ได้ตอบสนองพระคุณ ของพระพุทธเจ้าและทุกๆองค์ที่เราได้กล่าวถึงในวันนี้ และก็ขอให้เราจงระลึกสิ่งนี้เป็นสำคัญนะ และก็ตั้งใจขอเข้ามาพร้อมๆไปกับฉันกันแล้วกันนะ หันสมยังพุทธัสสะภควโตบุพภาคณมการังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สัพพังอปราทังขมัตถเมพันเต ปุกาสะทวารตะเย นักกตัง สัพพังอปราทังขมัตถเมพันเต ปุกาสะขมามิพันเต กรรมใดก็ตามที่ข้าพเจ้าทั้งหลายที่เคยประมาทพลาดพลั้ง ต่อคุณพระรัตนตรัย ต่อคุณของบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ คุณของพรหมเทวดา คุณของมนุษย์ทั้งหลายคุณของสัตว์ทั้งหลาย คุณของความดีงามของท่านทั้งหลายที่หยิบยื่น ไม่ว่าข้าพเจ้าทั้งหลาย จะคิดก็ดี จะพูดก็ดีจะทำก็ดี สิ่งเหล่านั้นจะรู้เท่าถึงการหรือไม่ จะเป็นผู้เขลาเบาปัญญาก็ตาม จะทำด้วยความหยาบ ไม่รู้จักตึกไตร่ตรองก็ดี จะเหตุผลกลใดที่เกิดขึ้นในใจของข้าพเจ้าสักน้อยนิด หากสิ่งนั้น พระรัตนตรัยอันมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ พรหมเทวดาครูบาอาจารย์ท่านพ่อท่านแม่ทั้งหลายรับรู้เห็นอยู่ ขอได้โปรดประทานอดโทษ แก่ความเขลาของข้าพเจ้าทั้งหลาย จนฝ่าจะได้ถึงซึ่งนิพพานในชาติปัจจุบันด้วยเทอญ และขอสิ่งที่ทุกคนได้ร่วมใจกันมาในวันนี้ และบางคนก็ไม่ได้มาแต่ก็ตั้งใจที่จะมา ขอสิ่งที่เป็นความตั้งใจอันงดงามที่พรั่งพร้อมด้วยเจตนาดี จงทำให้ทุกคน สามารถ พ้นทุกข์ในชาติปัจจุบัน อย่างง่ายๆ คิดง่ายเห็นง่าย ปฏิบัติง่ายเข้าถึงง่าย บรรลุธรรมง่าย อย่างรวดเร็วฉับพลัน สิ่งที่เป็นความทุกข์นานาประการ ขอให้เฉียดไปหามันอย่างน้อยที่สุดแต่ให้เข้าใจมากที่สุด กระทบน้อยที่สุดแต่ก็เป็นผู้ที่รู้แจ้งเห็นจริงมากที่สุด มนุษย์ต้องอยู่ ด้วยเหตุผล ใดก็ตาม ที่อยู่แล้ว ไม่ต้องหวั่นไหว ไม่ต้องกระสับกระส่ายไม่ต้องหวาดกลัว ไม่ต้องประสบพบ ก็ขออำนาจแห่งบุญบารมีที่กระทำมาตั้งแต่อดีตกาล ตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันจงมาเป็นพลาอานุภาพ ให้คำว่า ความปรารถนาซึ่งนิพพานในปัจจุบันเป็นผล ให้สิ่งที่เป็นชีวิตจิตใจ ของเธอทุกคนที่ยังต้องดำเนินใช้ลมหายใจอยู่ จงพรั่งพร้อมและก็บริบูรณ์สมบูรณ์ ประดุจดัง สมัยที่เธอได้เกิดมาเป็นมนุษย์ที่เต็มไปด้วย ความพรั่งพร้อมสมบูรณ์ในทุกๆด้าน ฉันนั้น โลกนี้จะดำเนินไปในทางใด ก็เป็นเรื่องของโลก ขอทุกคนที่ตั้งใจมากันวันนี้จงได้ดำเนิน ฝางทางโลก เดินสวนโลก โลกแย่ แต่เรากลับไปทางที่ดี โลกวิบัติ เรากลับพบสิ่งที่งดงาม โลกผจญ กับอันตรายเราก็พบสิ่งที่สงบและเป็นสุข โลกขัดข้องเราก็พบสิ่งที่บริบูรณ์สมบูรณ์ ไม่ว่าโลกจะเดินไปในทางที่ตกต่ำ ขอให้เธอทั้งหลายจงเดินไปในทางที่ สูง ไปในทางที่ราบเรียบราบรื่น เหมือนอุปมา ทางเดินสุขาวดี ที่เรา ดวงจิตดีๆได้เดินไปสู่สวรรค์ฉันใด ก็ขอนับแต่นี้เป็นต้นไปชีวิตของเธอทั้งหลายจงได้พบแต่แสงสว่างไสว จงได้พบแต่สิ่งที่งดงาม และก็เข้าถึงซึ่งผลแห่งความปรารถนาที่เธอตั้งเจตนาของตนในทุกๆประการในชาติปัจจุบัน ทุกคนเทอญ